นะครับรวมทั้งนะครับ การสลายการชุมนุมครั้งนี้ได้ทำให้เพื่อนเรานะครับหลายคนนะครับบาดเจ็บ
ภาคใต้ก็จะมีการก่อเหตุซ้ำๆ เกิดขึ้นเพื่อเป็นการตอบโต้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ผ่านมาก็ฟลุกฮะผมบอกว่าแล้วมันจะเกิดเหตุพร้อมๆกันทั้งใต้ทั้งกรุงเทพมหานครและมีคำสั่งจากคนคนเดียวเราจะเห็นได้ชัดเลยบังเอิญมันฟลุกเกิดขึ้นพร้อมๆกันตอนนี้ก็บอกว่าเอาละปรับให้ไปเอาผิดเจ้าที่ เพื่อเวลาชุมนุมอีกเจ้าที่จะได้ไม่กล้าดำเนินคดีซึ่งตรงนี้ไม่ง่ายต้องใช้เวลาแต่ที่แน่ม็อบถูกดำเนินคดีไปยี่สิบห้าราย ได้รับการประกันตัวมาทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ ก็จะมีคดีที่หนึ่งคดีที่สองคดีที่สามไล่มาตามลำดับแกนนำที่ออกมาเคลื่อนไหวงานนี้ถูกดำเนินคดีแน่นอนปลายทางไม่หนีก็ติดคุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองฮะ ที่ต่อเนื่องมาจากการประชุมเอเปก นะฮะเกิดการสลายการชุมนุมเกิดการปะทะกันที่บริเวณถนนดินสอ หลังจากที่ม็อบ นะฮะประกาศบุกเข้าไปเพื่อที่จะล้ม การประชุมเอเปกจึงเป็นประเด็นสำคัญที่ให้เกิดความขัดแย้งจนเป็นที่มาของการสลายการชุมนุมซึ่งก็มีการทำลายทรัพย์สินของทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจได้รับความเสียหายนะครับนอกจากนี้ ยังมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บถึงสิบห้ารายสิบห้ารายนะครับ แล้วก็อาการสาหัสอีกหนึ่งรายปรากฏว่าตอนนี้มีการยุเพื่อให้มีการดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ราษฎรนะครับก็ได้ส่งตัวแทนมาแจ้งความกล่าวโทษดำเนินคดีนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการสลายการชุมนุมนะครับที่บริเวณถนนดินสอนะครับเมื่อวานนี้นะครับโดยพวกเราได้ มากล่าวโทษนะครับท่านผู้กำกับนะครับที่เป็นหัวหน้าผู้รักษาความปลอดภัยในการชุมนุมเมื่อวานนะครับแล้วก็มีการสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่คอฟอซึ่งพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับได้บ่งชี้อย่างชัดเจนแล้วว่ามันมีการสลายการชุมนุมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็มีการใช้กำลังเข้าทำร้ายผู้ชุมนุมแล้วก็สื่อมวลชนนะครับซึ่งเรามีพยานหลักฐานเป็นคลิปนะครับจะได้นำส่งต่อพนักงานสอบสวนต่อไปนะครับรวมทั้งนะครับ การสลายการชุมนุมครั้งนี้ได้ทำให้เพื่อนเรานะครับหลายคนนะครับบาดเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคุณพายุนะครับที่ตอนนี้รักษาดวงตาอยู่ซึ่งอาการก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยดีนักนะครับสำหรับดวงตาครับแล้วก็ เพื่อให้เป็นมาตรฐานแล้วก็เพื่อเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับไม่ให้มีการกระทำแบบนี้ซ้ำอีกนะครับก็จะดำเนินคดีกับทุกคนนะครับตั้งแต่ระดับปฏิบัติการจนถึงผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใดที่ไม่ใช่เจ้าที่รัฐเข้ามามีส่วนร่วมด้วยก็จะดำเนินคดีทุกคนครับ
ในเชิงปรากฏการณ์อานนท์นำพา นะฮะก็ไปแจ้งความดำเนินคดี กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นผู้เสียหายแต่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลังจากเกิดการปะทะขึ้น หลังจากที่นะฮะปริญญานะฮะอาจารย์ประจำภาควิชากฎหมายมหาชน นะครับคณะนิติศาสตร์และรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและความยั่งยืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่าการสลายการชุมนุมที่ บริเวณถนนดินสอวันนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยกเลิกไปแล้วครับ การสลายการชุมนุมช่วงมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน จาก การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นเจ้าที่ตำรวจไม่เคยต้องทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเนื่องจากมาตรา สาม อนุ หก นะครับบัญญัติยกเว้นไว้ว่าพระราชบัญญัตินี้ไม่ใช้บังคับกับการชุมนุมในระหว่างเวลา ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่สถานการณ์ฉุกเฉินได้ยกเลิกไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทำให้เจ้าที่ตำรวจต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติ ชุมนุมสาธารณะ ซึ่งจะสลายการชุมนุมได้ต้องดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง และมาตรา ยี่สิบสาม มาตรา ยี่สิบสี่ จนครบถ้วนก่อน ซึ่งสรุปขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับนะฮะ หนึ่ง ต้องแจ้งผู้ชุมนุมให้เลิกการชุมนุมก่อนตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง สอง ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกการชุมนุมเจ้าที่ต้องไปร้องขอศาลให้สั่งเลิกการชุมนุม นะฮะตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสอง สาม นะครับถ้าศาลเห็นว่าการชุมนุมโดยมิชอบด้วยกฎหมายและสั่งให้เลิกชุมนุมต้องปิดคำสั่งศาลและแจ้งให้ผู้ชุมนุมทราบนะครับตามมาตรา ยี่สิบสอง วรรคสี่ สี่ ถ้าผู้ชุมนุมไม่เลิกชุมนุมก็ให้ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุม และกำหนดเวลาให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ตามมาตรา ยี่สิบสาม ห้า เมื่อกำหนดเวลาครบแล้วนะครับจึงถือว่าการชุมนุม ผู้ชุมนุมกระทำความผิดซึ่งหน้าแล้วถึงดำเนินคดีจับกุมผู้ชุมนุมได้ตามมาตรา ยี่สิบสี่ ดังนั้นแม้ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะอ้างว่าการชุมนุมของต้องขออนุญาตใช้การชุมนุมเฉพาะที่ลานคนเมือง การเดินไปนะในสถานที่อื่นๆจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีการแจ้งให้เลิกการชุมนุมแล้วแต่การสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมได้ต้องไปขอศาลให้สั่งเลิกการชุมนุมจึงดำเนินการสลายการชุมนุมและจับผู้ชุมนุมได้ครับ การสลายการชุมนุมที่ถนนดินสอในวันนี้จึงเป็นเรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบตามกฎหมายทั้งยังมีการยิงกระสุนยางโดยไม่เป็นไปตามมาตรการนะครับสากล ที่สหประชาชาติกำหนดไว้ต้องยิงต่ำ เท่านั้นไม่ใช่ยิงตัวหรือยิงตาเช่นนี้แล้วก็ยังมีการทำร้ายสื่อมวลชน ที่ไปรายงานข่าวได้รับบาดเจ็บทั้งๆที่สื่อมวลชนที่ไปทำหน้าที่ได้ใส่ปลอกแขนสื่อและแสดงตัวเป็นสื่อมวลชนแล้ว เจ้าที่ตำรวจอาจลืมไปว่าสถานการณ์ฉุกเฉินถูกยกเลิกไปแล้วและดังนั้นเจ้าที่จึงต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการชุมนุม จะไปสลายการชุมนุมหรือจับ กลุ่มผู้ชุมนุมโดยไม่ทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมไม่ได้ นะครับ ที่จะต้องมีการจับกุมต้องปล่อยตัวโดยอ้างว่าการดูแลความปลอดภัยของผู้นำประเทศต่างๆที่มาการประชุมเอเปกก็ฟังไม่ขึ้น นะครับเพราะสถานที่จัดการชุมนุมห่างไปเป็นสิบกิโลเมตรการสลายการชุมนุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในวันนี้ผมเห็นว่า ควรจะมีการดำเนินคดีเป็นตัวอย่างเพื่อมิให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีก และควรฟ้องนายกรัฐมนตรีด้วยเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติและเชื่อว่าได้ ว่ารู้เห็นหรืออาจจะเป็นผู้สั่งการด้วยซ้ำเพราะการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจและ นะครับนายกรัฐมนตรีจะต้องเคารพหากมีอะไรที่เกินเลยไปกว่ากฎหมายต้องปฏิบัติกับผู้ชุมนุมตามกฎหมายมิใช่ใช้กำลังโดยผิดกฎหมายและเกินเลยไปเช่นนี้ครับ ในส่วนของตำรวจฮะตำรวจก็ออกมาแถลงฮะสำหรับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการตรวจสอบพื้นที่ นะครับที่สื่อมวลชนไปอยู่กรณีเหตุการณ์ชุมนุมที่เกิดขึ้น นะครับบอกว่า มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกหรือไม่นะครับผบ.ตร.ก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีส่วนต้องมีการ วางแผนเพิ่มเติมหรือไม่ นะฮะบอกว่าเพราะตามพรบชุมนุมต้องมีการแจ้งก่อนการชุมนุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากกระทันหัน เป็นอำนาจของผู้การในพื้นที่จะพิจารณาดูเงื่อนไขประกอบซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งการชุมนุมเกี่ยวข้องกับการประชุมเอเปกที่ผ่านมา โดยได้มีการวางกำลังไว้ตามปกติ นะครับมีตำรวจได้รับบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดสิบห้านาย นะครับอาการสาหัสหนึ่งนายแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลที่เหลือก็รับยากลับบ้านแล้วส่วนผู้ชุมนุมที่รับบาดเจ็บบางส่วน บาดเจ็บอยู่บ้างแต่อย่างใด ขอตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งก็มีการแถลงการของสื่อมวลชนหลังจากที่ถูกทำร้ายเนื่องจากสวมปลอกแขนนั้น ผบตรก็ บอกว่าเรามีการ เรื่องของสื่อมวลชนเราเคยมีการร้องต่อศาลแพ่งโดยศาลแพ่งให้แนวทางปฏิบัติกับสื่อมวลชนซึ่งทุกอย่าง ต้องช่วยกันและต้องยอมรับว่าในช่วง หลังบางครั้งเช่นแยกดินแดงสื่อมวลชนออกมา จะเยอะกว่าผู้ชุมนุมด้วยซ้ำไปจึงทำให้การจัดระเบียบค่อนข้างจะยาก และสื่อมวลชนก็พยายามจะอยู่ในบริเวณด้านหน้าของม็อบ ซึ่งทำให้การทำงานของเจ้าที่เป็นไปได้ยากและก็มั่นใจว่าประเทศอื่นก็มีลักษณะเดียวกันนะครับพร้อมย้ำว่าการตอบโต้ผู้ชุมนุมต้องช่วย ตัวเองด้วยต้องระมัดระวัง นะครับซึ่งปรากฏว่ามีการยั่วยุนะโดย ทำหน้าที่ ทำหน้าทำตาล้อเลียนผบตบผบตรบอกว่าตนยังไม่ได้เห็นภาพนั้น หากเป็นจริงก็ต้องกำชับเจ้าที่ในกรอบของกฎหมายสัดส่วนในการปฏิบัติ นะครับไม่ทำงานไม่งั้นก็เป็นไปตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพทั้งหมดเราอาจจะไม่ได้เห็นนะฮะก่อนหน้าพยายามให้เจ้าที่นะฮะจัดทำไทม์ไลน์ขึ้นมาและตรวจสอบรายละเอียดผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับที่สน.ทุ่งสองห้องซึ่งต่อมาก็รับการประกันตัวทั้งหมดนะ ขณะเดียวกันก็มีการสแกนอาวุธนะครับสำหรับตรวจสอบในพื้นที่ที่สำคัญ ที่ผ่านมาเรื่องการประชุมเอเปกนะก็มีการประเมิน ของทางเจ้าที่ว่าพอใจ เป็นงานใหญ่ที่นานๆจะจัดขึ้นทีหากไม่มีเหตุการณ์รุนแรงก็ถือว่าสามารถผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่มีกลยุทธ์การแย่งชิงอำนาจมีการบุกรุกตีนะครับ ทำร้ายเจ้าที่บุกเข้าไปเพื่อจะทำการล้มการประชุมเอเปกเหมือนการประชุมอาเซียนเจ้าที่สลายการชุมนุมเรียบร้อยหลังจากที่ มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาห้ามการชุมนุมนะกลุ่มม็อบที่ชุมนุมอยู่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คงเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นะครับพรบชุมนุมก็มีการกำหนดไว้ให้อนุญาตหรือไม่ให้อนุญาตให้อนุญาตไปแล้วนะครับแล้วม็อบกระทำความผิดจะสลายการชุมนุมจะต้องไปขอศาลก่อนเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจคือขออนุญาตหรือยังถ้าไม่ได้มีการขออนุญาตก็ไม่เข้าพรบชุมนุม นะครับนี่คือส่วนที่น่าสนใจแต่อย่างไรก็ตามก็มีการยุให้ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายก็ว่ากันไป นะครับซึ่งงานนี้ผลที่ออกมาหุ้นส่วนดูเองแล้วกันนะฮะซึ่งคราวนี้ก็มีการพยายามลากพระเข้ามาด้วย นะฮะเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่น่าจับตามองไปมากกว่านั้นฮะพิธาและอุ๊งอิ๊งทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยออกมาเคลื่อนไหว สนับสนุนม็อบประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่อ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชน นะฮะเราคงเห็นหน้าไพ่เรียบร้อย นะครับตอนนี้เกมของเขาในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่าเขาพยายามแย่งชิงอำนาจ โดยสั่งการมาจากต่างประเทศ วางกลยุทธ์ในการแย่งชิงอำนาจวางยุทธวิธีในการใช้หลักดาวกระจายนะฮะในกรุงเทพมหานครและ ก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มปรับตัวดีขึ้น นะครับคนร้ายไม่สามารถทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้อีกหลังจากเจ้าที่รู้ตัวจึงไปวางระเบิดตามเสาไฟฟ้าแทนนะไม่รู้เสาไฟฟ้ามีความผิดอะไรวางระเบิดเสาไฟฟ้า นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกมนี้จบหรือยังยังไม่จบนะฮะ นะจะใช้เวลาหลังจากการประชุมเอเปกแล้วเสร็จไปเจ็ดวันสถานการณ์ความรุนแรงยังคงจะเกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครด้วยการตอบโต้ นะครับนิติรัฐด้วยการแจ้งความคดีกลับเจ้าที่นะครับในส่วนภาคใต้ก็จะมีการก่อเหตุซ้ำๆเกิดขึ้นเพื่อเป็นการตอบโต้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ผ่านมาก็ฟลุกผมบอกว่าแล้วมันจะเกิดเหตุพร้อมๆกันทั้งใต้ทั้งกรุงเทพมหานครและมีคำสั่งจากคนคนเดียวเราจะเห็นได้ชัดเลยบังเอิญมันฟลุกเกิดขึ้นพร้อมๆกันตอนนี้ก็บอกว่าเอาละปรับให้ไปเอาผิดเจ้าที่ เพื่อเวลาชุมนุมอีกเจ้าที่จะได้ไม่กล้าดำเนินคดีซึ่งตรงนี้ไม่ง่ายต้องใช้เวลาแต่ที่แน่ม็อบถูกดำเนินคดีไปยี่สิบห้าราย ได้รับการประกันตัวมาทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ ก็จะมีคดีที่หนึ่งคดีที่สองคดีที่สามไล่มาตามลำดับแกนนำที่ออกมาเคลื่อนไหวงานนี้ถูกดำเนินคดีแน่นอนปลายทางไม่หนีก็ติดคุกขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดดร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเม กาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร เดินร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Santa, the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream. Of the one I love at sundown. The birds come to find it, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็นก่อน ยามรักฉันจะจร จากกัน ไป